กรุงสุโขทัย เจริญด้วยอารยะด้านศิลปะ และศาสนามาเป็นเวลายาวนานหลายร้อยปี ปัจจุบันนี้ เมืองสุโขทัยเป็นจังหวัดที่ไม่ใหญ่มากนัก ทั้งที่เคยรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ในอดีต อาจจะเป็นเพราะระบบเศรษฐกิจ และสภาพดินฟ้าอากาศที่แปรปรวน เดี๋ยวแล้ง เดี๋ยวน้ำท่วม ขาดความพอดี ประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัย จึงลงมติ ที่จะสร้างพระ เพื่อเสริมดวงชะตาเมือง เสริมดวงชะตาชีวิต ในวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาที ณ วัดลัดทรายมูล ตำบลปากพระ อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย โดยมีพระครูขันติพลธาดา เจ้าอาวาสวัด เป็นผู้นำเกจิอาจารย์ทั่วสุโขทัย พร้อมด้วยคุณกัญชนกงามขรึม และลุงใหญ่ คุณธนพงษ์คงสินทรัพย์ ประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูป พระเสริมดวงชะตาเมือง เสริมดวงชะตาชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคล และความเจริญรุ่งเรือง
เจริญพรสาธุชน อาตมาภาพพระครูขันติพระธาดา เจ้าวาดวัดไซมูล ตำบลปากพระอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ซึ่งวัดไซมูลนี้ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองสี่ หมู่ที่สอง ตำบลปากพระอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ซึ่งสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ฉะนั้น ในวัตถุประสงค์ในวันนี้ อาตมาภาพและคณะศรัทธาญาติโยม ได้มีดำริคิดจัดสร้างหลวงพ่อพระพุทธฤทัยนฤมิต เพื่อจัดการถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพญาฤทัย ซึ่งองค์พญาฤทัยนั้น เป็นกษัตริย์ ในสมัยสุโขทัยโดยมีพระนามเต็มว่าพระมหาธรรมราชาฤทัยที่หนึ่ง ซึ่งพระองค์นั้นไม่ได้ปรารถนาเป็นพระมหากษัตริย์แต่พระองค์นั้นปรารถนาเป็นบรมโพธิสัตว์ พระองค์คิด ในการใช้ศาสนานำการเมืองการปกครองประเทศชาติ และในคราวนี้จังหวัดสุโขทัยนั้นเป็นเมืองต้นกำเนิดพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ซึ่งพญาฤทัยได้เอามาจากลังกาทวีป ในขณะนั้นพระองค์มีความคิดได้จัดสร้างหลวงพ่อ สุโขทัยไตรมิตร หนึ่งองค์หลวงพ่อพระศาสดาหลวงพ่อพระชินสีและหลวงพ่อพระพุทธชินราชที่พระองค์จัดสร้าง เพราะทุกทุกพระองค์นั้นที่พระองค์จัดสร้างไว้ไม่ได้อยู่ในจังหวัดสุโขทัยเลย และมีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ณ ปัจจุบันนี้ที่อยู่จังหวัดอยุธยามีชื่อว่าพระพุทธฤทัยนฤมิต ทางวัดลัดทรายมูล ตำบลปากพระ อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย โดยอาตมาภาพได้คิดจัดสร้างหลวงพ่อพระพุทธฤทัยนฤมิต เป็นพระศิลปะปางสุโขทัย หน้าตัก สามสิบสอง นิ้ว จัดถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระองค์ท่าน ในในการดำริจัดสร้างในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาชีวิต แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด ดวงชะตาของเรานั้น เราก็ทำพระพุทธรูปถวาย โดยการสร้างพระพุทธรูปนั้น เป็นการสร้างเพื่อให้เป็นพุทธานุสติ ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนที่มีจิตศรัทธาในฐานะชาวพุทธ ในฐานะชาวจังหวัดสุโขทัย ซึ่งสยามประเทศนี้มีพระพุทธศาสนาเป็นหลักชัย โดยโดยสามสถาบันคือศาสนาบัญชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ โดยชาตินั้นเราดำรงคงเอกราชมาจนปัจจุบันนี้ ส่วนสถาบันศาสนานั้นเรามีพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของเรา และมีพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นหลักหลักชัยของบ้านเมือง ฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพและคณะสงฆ์ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิมลเมธี เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย เจ้าวาดวัดหนองโว้งพระอารามหลวง พระเดชพระคุณท่านพระมหากายสิทธิ์สิทธาภิภูปริญญาธรรมเก้าประโยค รองเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย วัดบึงครอบสถาราม และพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุเมธพัฒโนไทย เจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัย เจ้าวาดวัดไทยชุมพล ได้เป็นประธานในการร่วมหล่อพระพุทธฤทัยนฤมิต โดยได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์และฝ่ายบ้านเมืองโดยมีท่านสุชาติทีขสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และมีหัวหน้าส่วนราชการได้มาร่วมกัน มีทั้งฝ่ายศาลทหารปกครอง บ้านเมืองได้มาร่วมกันจัดสร้าง เพื่อเป็นพุทธานุสติและเป็นพระประจำจังหวัดสุโขทัย ฉะนั้นจึงขอโอกาสนี้เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชน ได้ร่วมกันจัดสร้างพระพุทธฤทัยนฤมิต ประจำวัดลัดไซมูลหน้าตัก สามสิบสอง นิ้วนี้ จะได้ประดิษฐานที่อุโบสถ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญชนกงามขึม คหบดีจากเกาะสมุยเป็นผู้อุปถัมภ์ในการจัดสร้าง อาตมาภาพก็ขออำนวยพรกับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างพระในครั้งนี้ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนตลอดไปขอเจริญพร
ในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระครูขันติพลธาดา เจ้าอาวาสวัดลัดทรายมูล และลูกศิษย์เดินทางเข้ามายังบริเวณวัดป่ามะม่วง ณ เทวาลัยมหาเกษตร เพื่อที่จะทำพิธีในการขออนุญาตดวงพระวิญญาณ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พญาลิไทย และบูรพกษัตราธิราช แห่งราชวงศ์พระร่วง ชาวคณะและทีมงานจึงได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธี และได้นำเทปบันทึกภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกัน ก่อนที่จะเข้าร่วมในการจัดพิธีเททองหล่อพระพุทธลิไทยนฤมิต ขนาดหน้าตัก สามสิบสอง นิ้ว ในการเททองหล่อพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก สามสิบสอง นิ้วนั้น เพื่อเป็นการแก้ไขดวงชะตาชีวิตที่ติดขัด เป็นการแก้กรรม เสริมดวงชะตาชีวิต แก้ดวงเมือง และฤกษ์หล่อพระที่จะมีขึ้น ในวันอาทิตย์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีนั้น ถือว่าเป็นมหาฤกษ์ ฤกษ์มิตรเศรษฐี เวลา หกโมงเช้า ทีมงานและคณะร่วมใส่บาตร ณ สะพานบุญวัดตระพังทอง ซึ่งการใส่บาตรรับรุ่งอรุณแห่งความสุข เป็นกิจกรรมสำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งในเมืองสุโขทัย ซึ่งเป็นวิถีพุทธตามความหมายเมืองรุ่งอรุณแห่งความสุข โดยเฉพาะวัดตระพังทอง เป็นวัดที่อยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เป็นสถานที่มีสะพานไม้สวยงาม เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมดังกล่าว และเป็นกิจกรรมที่ทำต่อเนื่อง จนเป็นที่รู้จัก และได้กลายเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองสุโขทัย
วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพะทา
สำหรับกำหนดพิธีการในครั้งนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีบวงสรวงบูรพกษัตริยาธิราช โดยในพิธีได้รับเกียรติจากนายสุชาติทีคสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย และคุณกัญชนกงามขรึม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ร่วมพิธีบวงสรวงบูรพกษัตริยาธิราช พลตำรวจตรีอมรศักดิ์เกษมสิริ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย จุดเทียนชัย ทำพิธีเททองหล่อพระพุทธฤทัยนฤมิต ขนาดหน้าตัก สามสิบสอง นิ้ว ปางมารวิชัย โดยสร้างขึ้นเพื่อเป็นการถวายแด่พระยาลิไทย กษัตริย์องค์ที่หกแห่งอาณาจักรสุโขทัย พระองค์ทรงปราดเปรื่องความรู้ในพระพุทธศาสนา ทรงมีความรู้แตกฉานในพระไตรปิฎกภาษาบาลี และยังทรงเป็นองค์อุปถัมภ์พระศาสนาตลอดจนพระชนชีพ จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกา พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป ร่วมสวดธรรมจักร เจริญชัยมงคลคาถา โดยมีพระราชวิมลเมธี เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย เจ้าอาวาสวัดหนองโว้ง พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ร่วมกับเจ้าคณะอำเภอ และพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองสุโขทัย จำนวนห้ารูป นั่งอธิษฐานจิต จนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาที พิธีเททองหล่อพระพุทธลิไทยนฤมิต พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา และประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เจ้าภาพถวายจตุปัจจัย พระสงฆ์ทั้งมวลกรวดน้ำให้พร พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธีเททองหล่อพระพุทธฤทัยนฤมิต ณ วัดลัดทรายมูล ตำบลปากพระ อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย อย่างล้นหลามในครั้งนี้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ เพื่อเป็นความสิริมงคล และความเจริญรุ่งเรืองของเมืองสุโขทัย